สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับแอดจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาชม บรรยากาศคุณพ่อ
บุญเหลา
บุญเหลานะครับคุณพ่อบุญ
บุงง้าว
เหลานามสกุลอะไรนะ
บุงง้าว
บุงามอ๋อนามสกุลนี่จำยากนะ ครับตอนนี้คุณพ่อ บุญเหลานะครับกำลังทำพิธีนะครับ ไหว้ ครับเป็นพญาจอมปลวกนะครับ อยู่ ใต้บ้านนะครับ ตัวนี้ได้ย้ายมาที่นี่แล้วนะครับคุณผู้ชมย้ายมาที่ศาลแล้วนะครับ ตัวนี้ ย้ายมาที่ศาลแล้วก็ ทุกวันพระนะครับ ก็ ท่านจะบอกเลขแม่นๆนะครับ บางทีมาฝันบอกบ้างนะครับ ฝันบอก
ตอนนี้ก็
03 ก็เต็มๆนะครับ07 ก็เต็มๆนะคุณพ่อนะครับเดี๋ยวนี้จะตามให้เด้อคุณผู้ชมนะครับ จะได้เป็นตัวเลขตัวไหนเดี๋ยวรอชมนะครับ รอติดตาม คุณพ่อบุญเราจะจุดธูปเสี่ยงทายด้วยนะครับ
ตอนนี้
วันพระวันนี้วันพระเด้อคุณผู้ชม
ให้พ่อ
นะครับ
นะครับในการจุดธูปเสี่ยงทาย
วันพระ ตอนเที่ยงตรงนะครับ
เจ้าที่เจ้าทางนะครับผมสำหรับ
ตอนเที่ยงตรงนะครับ เที่ยง
งวดวันที่ 13 สิงหาคม 2567 จะได้เป็นตัวไหนนะครับ
นะฮะ ตอนเที่ยงนะครับคุณผู้ชมเนี่ยตอนเที่ยงนะครับนะครับตอนเที่ยงวันนี้นะ
ผมเดี๋ยว ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหน
จุดธูปวันพระตอนเที่ยงแม่นนะครับคุณผู้ชม
นะครับผมตอนนี้ นะครับผมนะครับอย่างที่แม่ท่านได้กล่าวมาเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้เราจะใช้วิธีการจุดธูปเสี่ยงทายนะครับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับผมนะครับเดี๋ยวจะเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนเด้อนะครับผมเราก็ทำพิธีเสร็จก่อนนะครับ สำหรับงวดนี้จะได้เป็นตัวไหนนะครับให้แฟนช่องคนกับช้างนะครับผม FC ทุกท่านนะครับผมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลย
สาธุเด้อครูบาอาจารย์ที่นั่งอยู่หน้าศาลคนนี้ โพนทองย่าโพธิ์เงิน มื้อนี้ลูก
พ่อเสียงดังๆเลยก็ได้ครับ
หลาน ขอเสียงไทายเด้อ เสียงไทาย จะไปปู่ย่า เป็นสมควรแบบใด ลูกสิตัวเทียงหรือว่าตัวแบบใดจะโปรดลูกโปรดหลานแบบใดก็ ให้เห็นในธูปเด้อ ให้ขึ้นในธูปนั่นละ แล้วก็ เดี๋ยวก็ปิดไปหลาย ไปเปิดออกจักหน่อยแหน่ ให้ลูกให้หลานได้ชมได้เบิ่งคักๆหูตาก็บ่ค่อยดีปานใดแต่คนซุมื้อนี้ ตาฝ้าตาฟางอะไรบ่คือคนแต่เก่า วันนี้ลูกหลาน ขอคารวะ จุดธูปเทียนทายเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยสาธุ
ท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้พ่อกำลังจะจุดธูปเสี่ยงทายนะครับให้ท่านผู้ชมเลื่อนผ่านไปไหนนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเรามาลุ้นกันนะครับว่าธูปเสี่ยงทายจะได้เป็นตัวไหนนะครับเรามาลุ้นกันนะครับธูปเสี่ยงทายอยู่ที่จอมปลวก ธูปเสี่ยงทายของเรากำลังจุดอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ เราอยู่ที่จอมปลวกนะครับผมนะครับทราบข่าวนะครับผมเคยให้โชคกันมาหลายงวดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ได้ตั้งศาลนะครับผมในศาลหลังนี้ก็จะได้เป็นนะครับผมตอนนี้ได้ตั้งศาลกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมท่านใดที่ตามอยู่นะครับ
คือครูบาอาจารย์ปู่ย่า ที่ไทย
จะเห็นกันนะครับที่แอดมินได้นำเสนอไปนะครับผมเรามาลุ้นกันนะครับว่า
ที่ ก็ดีเป็นเป็น เป็นเป็นเป็นไทยก็ดี
ธูปเสี่ยงทายที่ไหน
เป็นที่คนตาหารเกิดมาเป็นสดีเลยที่สดี
คุณพ่อเสียงดังๆเลยครับ
อาจารย์ สัจเป็นเกณฑ์และปฏิปตบัง ท้ายลูกหลานสาธุเด้อหลวงปู่สาธุ
สาธุ คุณพ่อ ที่ว่าพระธุดงค์นี่คุณพ่อเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ เป็นจังไหนเป็นมายังไงครับ
อันนี้พระธุดงค์นี่ คือว่าหลาน ผู้อยู่ผลหลักกรุงเทพผลหลัก คือว่าพระธุดงค์ครูบาอาจารย์เก่าจากมาอยู่นำแต่ก่อนแต่ข้าวเป็นหนุ่มนั่นเคย ไปเอาน้ำ อาจารย์เพิ่นธุดงค์มาก็เลยไปขอของน้ำเพิ่น ใส่ตัว แต่ก็แต่โดนแล้วละจนอายุได้60กว่าแล้ว กำลังได้มาหูข่าววังหลวงปู่มาอยู่นำนี่แหละ อันว่า ครูบาอาจารย์ มาขอบารมีจากปู่โพนทอง มาอยู่นี่อยู่หน้าศาลพ่อใหญ่ มาขอบารมีนำอยากมาอยู่นำลูกศิษย์ลูกหา ขอส่วนบุญนำขอบารมีนำ ก็เลยมาอยู่นี่ ยังบ่ทันได้ยับย้ายใส่สวยหนีไปใส่ก็อยู่นี่คือเก่ากับปู่นี่ อันใด บัดนี้ก็เลย ขอบารมีทั้งครูบาอาจารย์นั่นล่ะทั้งปู่ทั้งย่านั่นล่ะ ทั้งหลวงปู่ทุกๆคนนั่นล่ะก็เลยว่า คันที่โพธิพายไหว้โศกให้ลาภ ก็ ซอยกันพิจารณาทั้งปู่ทั้งย่าทั้งครูบาอาจารย์ แล้วก็หม่องใดมันดีมันงามหม่องใดมันคิวมันเที่ยงกับ โผดภายลูกหลาน สมซาสมลือ จังเพิ่นเคยเว้ามา ไปหันก็ถือไปนี่ก็ถือ ก็อยากให้ปู่กับย่าหรือว่าครูบาอาจารย์ ซอยบอก ซอยกล่าวเนี่ย สันดอกก็ว่าเนี่ย
ครับ ตั้งแต่เอาศาลมานี่เป็นอย่างไรเนี่ยคุณพ่อ
เลื่อนผ่านไปไหนเด้อ
เอาจอมปลวกมา ศาลจอมปลวก
ก็บ่อันนี้เดี๋ยวล่ะก็อยู่ซื่อๆอยู่
อ๋อ
บ่ฝันบ่หยัง
ว่าฝันว่าหยังเลยป่ะ
ที่ว่าเพิ่นไปเข้าฝันปู่กับย่าเพิ่นไปเข้าฝันหลานนะครับ
อันนี้ก็คือ
เพิ่นได้ซุงวดแล้วบ่ไปบอกซุงวดแล้วบ่ครับ
เขาก็ได้ซุงวดเลยล่ะ
อืม
งวดว่าเขาก็ถืออยู่
ปู่กับย่าไปบอกหลานนะ ปู่โพนทองย่าโพธิ์เงินได้บ่ครับ
ผู้พ้นท่องไปกับอาจารย์ที่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นอยู่นำกันนี่ไปบอก
ไปบอกไปเข้าฝันบอกบ่ครับ
เขาฝันบอก
ไปเข้าฝันบอก
แต่ว่า มาที่เขาบ่ส่งมาให้ เขาบ่เอาแต่อยู่พุ่น
เพิ่นอะเพิ่นไหนโทรมาบอกกันเนาะ
ก็จะว่านตัว แต่ว่างวดนี้ปู่สิบอกอยู่หรอว่า ไปบอกทางไกลคนทางไกลบ่บอกให้จังได๋เถอะคือว่า
แน่เนาะ ไปบอกกับคนทางไกลก่อนเนาะ
เออซั่นดอกมันเป็นจังไดมาจังไดคือบ่บอกคนทางไกลแหน่ซั่นดอกมาบอกแต่ทางไกลเถอะซั่นดอก ซั่นน่ะมีค่ารถนำไปหรือซั่นดอก
อืม
ผู้ทางไกลก็บ่โทรมาบอกกันเนาะได้แล้วก็ได้ได้3 งวดแล้วบ่ครับเพิ่นที่เพิ่นได้
เออ แม่น แต่เพิ่นได้อยู่นี่3งวดมั้งแต่เพิ่นได้อยู่นี่
งวดหันก็บอกตัวเดียวแล้วบ่03อะ
เพิ่นได้03แล้วหั่น แต่พอว่าหั่นพ่อก็ซื้อ80เด้แต่พ่อไว้รถ
อืม
ตัวอื่นพ่อบ่ซื้อบ่
กับงาที่เอามาจากทางไหนเนี่ย
งานมื้อนี้คือว่า
นะครับเลข 6 ครับท่านผู้ชมนะครับผม 16 เด้อท่านผู้ชม
มาจากพญาย่างต้นย่างไงที่เพิ่นโค่นล้มลง
อ๋อ
ก็เลยเก็บงาขึ้นมาพาดไว้นี่
นะครับผม 6มาแท้แน่นอนนะครับผมนะครับผม
มันเป็นงา
เรามาลุ้นตัว
งาที่
ต้นไม้
ที่3กันนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ไม้คือว่าไม้ตัวนี้เป็นไม้คู่บ้านคู่เมียงก็ว่าได้ไป
ตัวที่3
โอ้กูบ้านกูเมือง
ชมอยากจะให้เป็นตัวไหน
ที่ ยกสารอยู่นอกละไม้ตัวนั้นละนี่
นะครับผมก็ คอมเมนต์มาได้เลย
เอามาไว้นี่
อืม
เป็นต้นยางคู่บ้านคู่เมืองตั้งแต่
ต้นย่าง
ที่ 2 16
คู่กับโน่นบ้านเลยไป
เกิดมาก็เห็นจังซี่เลยต้นใหญ่
เกิดมาเห็นซ้ำนี่อยู่ซ้ำนี่จนกระทั่งเราโค่นล้ม
ต้นใหญ่คัก
ต้นใหญ่ครับ บ่มียับไปหน้าไปหลังเห็นซ้ำนี่อยู่ซ้ำนี่จน
เห็นซ้ำนี่อยู่ซ้ำนี่
จนเราโค่นล้มซื่อๆก็เลย
อืม
โค่นลงแล้วก็งาเรากิ่งก้านสาขาก็เลยเก็บมาไว้ มันไว้ถ้าเบิ่ง
ก็เป็นตางามอยู่เนาะตอนนี้
เอามาไว้แต่เบิ่งเดี๋ยวแต่ละโคนลงพุ่นละ
อืม โอ้
แต่ละลงพุ่นละ ก็เลยมาไว้นี่ เดี๋ยวผ่าผูกเอวเรา
มีผ้าผูกเอวนำ
ผ่าแต่เพิ่นบวชให้
โอ้เพื่อได้บวชนี่
บวชให้กับคนเบิดบ้านกับบวชให้เพิ่นแต่เพิ่นยังเป็นต้นอยู่พุ่นน่ะ
อ๋อบวชไป โอ้ยังเป็นต้นอยู่อ๋อ
เป็นต้นขามเหมือนกันบ่ครับหรือต้นหยัง
ฮะ
ต้นหยังบ่ครับ
อันนี้ต้นขาม
เป็นแก่นบ่พ่อ
ต้นขามกันแต่ว่าคันมันว่าถือมือถือเว้นมันก็มีแก่นอยู่
แม่นแก่น อ๋อ
อืม
วันอังคารบ่นี่เพิ่นว่า ครับ
วันข้ามจังหวะบ่ เอาไปเฮ็ดหยังแก่นมัน
แก่นก็เอาไว้เป็นมหามงคลมหานิยมแล้วผู้ใดมีแก่นขามไว้กันหลายอย่างตัวเป็นมหานิยมแก่นขาม
เลขธูปเสียงทายของพ่อ
ยกยากบ่ครับนี่
ตัวดีดขึ้น มุดรอบแล้วก็ดีดขึ้นดีดขึ้นแล้วก็ใส่ชัพนะ แนวร่องทั้งใต้แล้วก็
เจ้าแม่โพเงินทองคำ
ยกมาเลยติอ๋อ
คอยยกเพิ่นขึ้น
อัน
สัพนะที่เขารองรับแล้วก็ยกมา
เจ้าพ่อโพธิ์เงินบ่ เจ้าพ่อโพนทองแม่โพธิ์เงินบ่ครับเป็นจังได
ปู่โพนทอง
ปู่โพนทอง
ปู่โพนทองยาโพลเงิน
ปู่โพนทองย่าโพธิ์เงิน
ปู่โพนทองย่าโพธิ์เงินครับคุณผู้ชมครับ ไปดูนะครับที่คุณพ่อจุดธูปเสียงทายจะได้เป็นเลขตัวไหนนะครับเราดูก่อนครับ
บ่ค่อยชัดว่ะ
ได้ตัวไหนแล้วครับเนี่ย
ตัวที่สามเริ่มสิบ่ชัดนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
มันหายแต่16บ่
16ดิ
มันเห็นกับเขาไหม
เดี๋ยวขอซูมหน่อยสิ
<laughs> ซูมเลยนี่
ซูมนะครับ
เอาซูมถอยซูมหน่อย
ซูม โอ้ย
ซูมเอา
ไม่ชัดเลยตัวเนี่ย
ซูมเดี๋ยวผมยืนบังให้ครับ
16หรือ19เนี่ย
ตัวที่สามบ่ชัดเลย
ตัวที่สามเป็นตัวไหน
มุนอีเล่
โอ้ย
ไม่ชัดไม่ชัดเราก็น่าจะฟันธงไปที่16เนาะ
หนึ่งเลข
16 ก่อน
16 19 1619ก่อนตัวที่3ยังไม่แน่ใจนะครับท่าน
16ก่อน 16
เนาะ 6กับ9 ตัวเดียวกันนะ
ผู้ชมนะครับ
6กับ 9 16กับ 19เด้อคุณผู้ชมครับ
ครับ 1619 เด้อนะครับผมตัวที่ 3เราไม่สามารถฟันธงได้เพราะว่าไม่ชัดเจนนะครับหรือท่านผู้ชมเห็นต่างอย่างไรตอนนี้ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับผมนะครับ โดยสายตาตอนนี้เป็น16 ตัวสุดท้าย
16
ไม่ออกมองไม่ออกจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
บ่ออกแท้ๆตัวที่3
1690บ่
1690ยังไม่เห็นก็เลย0เนาะ
เอ้าพี่พันธ์เอาไม่เห็นก็ศูนย์เนาะพี่พันธ์นะช่องออนซอนถิ่นอีสานบอกว่าเห็นตัวไหน
เอา ยังไม่เห็นตัวไหนเลยเห็นแต่ 16
แล้วขุมทรัพย์พญานาคเห็นตัวไหนช่องขุมทรัพย์พญานาค
ครับ
1กับ6ตัวเดียวกันนะครับเป็น16 19
19 196 1960ครับถ้าไม่มีตัวเลขน่าจะเป็น0ฮะ
ครับผม
ตัวที่3มุนอับยับ ออกเลยเนาะ
ครับหรือคุณผู้ชมดูชัดๆเลยครับตัวเลขไม่ชัดเลยนะ16ชัดนะครับ16ชัดมากเลย แต่ทูบแตกนะเริ่มเลย
ตัวท้ายตัว
ครับ
ที่3อ่ะผมมีตัวเลขเลย
ตัวที่3มันมีตัวเลข เงาขึ้นมานะครับจักจะมีแค่2ตัวบอสนะครับคุณผู้ชมนะครับดู ด้วยกันนะครับ ปู่โพนทองย่าโพธิ์เงินเด้อคุณผู้ชมนะครับ จุดธูปเสี่ยงทายโดยคุณพ่อ สารไม่มีเนาะ
เดี๋ยวจะแตกแล้ว
จะแตกแล้วจะแตกแล้ว แตกออกแน่นอนเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับตัวเลขนะครับอย่างที่เห็นนะครับ166นี่ก็คือ9ก็ได้นะครับ1อาจจะเป็น7ก็ได้นะครับ6 7ก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมนะครับเป็น16แต่ข้างล่างเนี่ยดูแล้วก็ไม่ชัดนะครับไม่ชัดเลยนะครับดูเหมือนก็จะเป็นเลข5ก็ไม่ใช่ นะครับแคปหน้าจอไว้ดูแล้วก็ขยายดูเด้อคุณผู้ชม
มาหา
นะ ก็สาธุสาธุนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมเด้อใช้วิจารณญาณในการรับชมสาธุสาธุ เป็นยังไงครับ
ก็เลยคิดว่าสิเป็น4554ใช่ไหม
4554ฝันว่าฝันเห็นน้องซ้ายบอก
เห็นผู้สาวที่มาหา
ฝันเห็นผู้สาวจะมาหา
เป็นภาษามหา
แต่ว่าน้องชายแบบไปรัดไว้คุยกับเขาไว้นะไว้เขามาหาอ้ายนะ
อ๋อ บ่ให้เข้ามา
ได้ซื้อตัวเลขใดมาครับ
ก็เลยลงทุนไปแล้วครับ
เลข
845 154นะครับของพ่อ
เป็ดเสียนเลย แล้วก็พอหันตรงๆเนี่ย
ความคิดซื่อๆหรอก
อืม
<laughs>
อืม ครับคุณพ่อกันซื้อไว้แล้วเนาะ สาธุสาธุนะครับ เป็นแนวทางนะครับความฝันเนาะ
ความฝัน
ลงทุนไปแล้ว
ลงทุนไปแล้วกับปกติที่ตีความฝันเป็น
ตรง เลขทูบอ่ะ
เลขแบบนี้บ่
ก็เลยว่าผู้หญิงนำสี่ผู้ชายนำหาเลยก็ซื้อตัวนี้เลยนะ
อ๋อเป็น 45ดิ
อืม
นี่กับ545
มาอยู่หน้าศาลเนี่ยพอขอมาอยู่หน้าศาลจังหน่อยนะครับพ่อเดี๋ยวบอกนะครับผมนะครับธูปเสี่ยงทายของเราก็จุดได้16นะครับผมตัวที่3ไม่สามารถที่จะได้นะครับผมนะครับ
เป็น167
ฝันมาจากไหนก็พอตัวนี้เลขตัวนี้ได้มาจากไหนพอบอกได้บ่ครับเลขตัวนี้
คือว่า ฝันเมื่อคืนนี่แหละฝันว่าผู้สาวที่มาหาแต่ว่าบัดน้องชายบัด ยืนขวางลัดไว้นะ
อืม
ม้วยผู้สาวเขามานำเขามาใกล้
ครับ ครับ
น้องชายเป็นคนคุยกับผู้สาว
ครับ
ก็เลยตีคิดว่าเป็น45 54
เป็น 4554ได้ทั้งโตทั้งกลับเลยตัวนี้ ครับก็ลองพิจารณามึงเนาะครับเนาะก็4554นะครับผมสำหรับพ่อของเรานะครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อ
อืมขอบคุณขอบคุณ
ครับ
ครับคุณผู้ชมต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเด้อครับ
ดึกหน่อยดึกหน่อยไปก่อนพ่อเดี๋ยว
ครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเด้อนะครับขอให้เฮงรวยๆสาธุสาธุเด้อเลขกติดาก็อย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชม นะครับ845เลขของคุณพ่อแล้วก็จุดธูปเสียงไทย16 16หรือ19หรือไม่ก็76นะหรือ79นะครับคุณผู้ชมนะครับตัวเลขนะครับขอขอบคุณเฮงๆรวยๆเด้อสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม